สวัสดีครับ วันนี้ผมขอพาทุกท่านมาติดตามผล สูตรการเพาะเห็ดฟางฤดูหนาวของผมครับ ขณะนี้เวลาตี 4สาเหตุที่มาเวลานี้ เพราะว่ามีเห็ดที่พอเก็บได้บ้างแล้วครับ เห็ดที่พอเก็บได้อยู่ชั้น2และอยู่ใจกลางของโรงเรือนเลยครับ ด้วยสภาพอากาศที่หนาวเย็น อุณหภูมิและความชื้นตรงนี้เหมาะสมกับการเกิดดอกของเห็ดฟาง เลยทำให้เห็ดฟางตรงนี้ออกดอกก่อนครับ เห็ดฟางในฤดูหนาว จะมีลักษณะดอกประมาณนี้แหละครับ โอเค ผมขอเก็บเห็ดก่อนครับ แล้วตอนเช้าค่อยมาดูเห็ดกันอีกที เห็ดฟางฤดูหนาวของผม จะมีดอกสีค้ำ และโตเต็มที่ได้ประมาณนี้ครับ ถ้าในฤดูหนาว เห็ดจะมีสีค้ำ หรือมีสีดำไปเลยครับ แต่ถ้าในฤดูร้อน หรือในช่วงที่สภาพอากาศดีๆ เห็ดถึงจะเป็นสีขาว แล้วดอกจะใหญ่และสวยกว่านี้ครับ แต่ดูรวมๆแล้วก็ไม่เลวร้ายสักเท่าไหร่ ก็เหมือนที่ผมเคยบอกไว้นั่นแหละครับ ว่าถ้าเราแก้ไข จากหนักก็จะกลายเป็นเบา และจะช่วยทำให้เราได้ผลผลิตที่ดี พอๆกับในช่วงที่สภาพอากาศดีๆนั่นแหละครับ และใน 2-3 วันมานี้ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นมา ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ เดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาดูกันอีกทีครับ ส่วนมากเห็ดฟางเพิ่งจับเม็ดได้2วันเองครับ แต่เห็ดตรงนี้เริ่มจับเม็ดก่อน จับเม็ดมาได้5วันแล้วครับ เลยได้เก็บก่อน และเมื่อคืนเห็ดตรงนี้ยังดอกเล็กๆอยู่นะครับ แต่พอผมเก็บดอกใหญ่ออก เขาก็โตขึ้น สาเหตุที่เห็ดออกแบบนี้ เป็นเพราะสภาพอากาศครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับ เพราะเห็ดก็ยังออกมาดีปกติอยู่ ก็จะเก็บได้พอๆกับทุกรอบแล้วครับ เพราะเห็ดชุดนี้จะทยอยออก และดอกจะสมบูรณ์ และเก็บได้หลายวันครับ หลังจากที่ตัดใยไป ผมได้ให้น้ำเห็ดมา3รอบแล้วครับ เพราะหน้าชั้นเพาะแห้ง ครั้งแรกในตอนที่เห็ดยังไม่จับเม็ด ครั้งที่2ตอนที่เห็ดเริ่มจับเม็ดใหม่ๆ และครั้งสุดท้าย ผมเพิ่งให้ไปเมื่อกี้เองครับ ถ้าหน้าชั้นเพาะแห้ง เราต้องให้น้ำครับ เพราะถ้าเราปล่อยไว้ จะไม่ดีต่อเห็ดแน่ หรือแม้แต่หลังการตัดใย ถ้าหน้าชั้นเพาะแห้ง เห็ดอาจจะไม่ออกเลยนะครับ แต่ผมขอแนะนำว่าให้พ่นเป็นละอองฝอย และควรพ่นในตอนเช้าครับ เพราะในตอนเช้าจะมีสภาพอากาศที่ดี และพ่นแค่พอให้มีความชื้นแค่วันต่อวัน ไม่ควรพ่นเยอะครับ เพราะเดี๋ยวจะชื้นเกินไป แล้วจะทำให้เห็ดออกช้า หรือแม้แต่เห็ดที่ออกมาแล้ว ดอกเล็กๆก็อาจจะฝ่อได้ครับ ถ้าชื้นเกินไป สำหรับวิธีการให้น้ำ ให้ย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าของผมได้เลยนะครับ โอเค ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ